สวัสดีครับผมทรงวุฒิชัย ดิลกวิลาศนะครับตำแหน่งปัจจุบันก็ นักบริหารงานทั่วไประดับต้น นะครับ เริ่ม รับราชการในองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับครั้งแรกก็ไปสอบที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี นะครับ ได้ที่ 4องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางก็เรียกบรรจุ นะครับก็ได้ไปบรรจุที่ลำปาง เมื่อปี 2535 นะครับอยู่ลำปางได้ประมาณปีครึ่ง นะครับ ก็ได้ขอย้ายมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในตำแหน่งเดิมคือนักวิชาการเงินและบัญชี นะครับ ในช่วงนั้นก็อยู่ที่ห้องคลัง นะครับ ก็ทำงานมาจนกระทั่งระยะหนึ่ง และได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะครับ สาขา รัฐศาสตร์ นะครับก็ได้ย้ายมา ดำรงตำแหน่ง เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป อยู่ที่กองกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นะครับหลังจากนั้นก็ทำงานเรื่อยมาจน กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง หัวหน้าฝ่าย บริหารงานขนส่ง นะครับ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครับสำหรับคติในการทำงานของผมนะครับก็คือการทำงานเพื่อให้ได้งาน นะครับการทำงานเพื่อ ให้ผลสัมฤทธิ์ของงานเกิดขึ้น นะครับไม่ได้หวังอย่างอื่นอย่างใดทั้งสิ้นขอให้ได้งานสำเร็จลุล่วง นะครับความภูมิใจ นะครับที่ได้อยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ก็เนื่องจากได้รับความเมตตาจากผู้บริหาร จาก พนักงานและจาก เพื่อนๆร่วมงานนะครับไม่ว่าจะระดับล่างถึงระดับบนก็ทุกคนให้ความร่วมมือร่วมใจกันทำงานจนประสบผลสำเร็จ ลุล่วงนะครับงานทุกอย่าง ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ ครับผมได้รับความเมตตา นะครับจากท่านนายกพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ ท่านประธานสภาสุชาติไตรองค์ถาวร และคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นทุกๆท่าน ในหลายๆสมัยที่ผ่านมา ท่านปลัด ท่านผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน รวมตลอดถึงน้องๆที่ได้ร่วมมือกันในการทำงาน ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถึงวันที่ผม จะต้องเกษียณอายุราชการ ในวันนี้ ครับ ครับ สำหรับ ข้อเสนอแนะนะครับในการทำงาน ในอบจ.ขอนแก่นนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของ อบจ.ขอนแก่นนะครับซึ่งต้องทำงานร่วมกับนักการเมือง นะครับและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประชาชน นะครับความต้องการของนักการเมืองคือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นะครับเขาก็จะเอาใจในด้านของประชาชนเพื่อให้ได้เสียง ที่เข้ามานะครับเป็นสมาชิกต่อนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราซึ่งเป็นข้าราชการนะครับเราก็จะต้องยึดระเบียบ กฎหมาย เป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้น หลักการทำงานของเราก็คือนำความต้องการของ สมาชิกซึ่งมาจากประชาชน นะครับมาปรับใช้ให้เข้ากับระเบียบให้ได้ นะครับนั่นคือการทำงาน ของท้องถิ่น หัวใจหลักก็คือการบริการ นะครับของไปให้กับประชาชน โดยส่วนรวม นะครับเป็นหลักสำคัญ ครับขอบคุณครับ